ฮุนเซน โพสต์เฟซบุ๊กยินดีต้อนรับ หลวงตาสุด พระไทยที่ยุให้ทหารเขมรฆ่าคนสุรินทร์บอกจะขอพระราชทานสัญชาติกัมพูชาให้ ชี้การช่วยคนไทยไม่ใช่เรื่องใหม่ก่อนหน้านี้เคยช่วย ทักษิณ ยิ่งลักษณ์มาแล้ว จัดห้องส่วนตัวไว้ให้ที่บ้านสองห้องเพราะสายสัมพันธ์ สามสิบ ปีพังทลายลง เพราะคลิปหลุดจากเจ้าหน้าที่กัมพูชาที่ไม่พอใจนายกไทยดูหมิ่นผู้นำเขมรว่าไม่เป็นมืออาชีพ วันนี้ ยี่สิบ มิถุนายน นายฮุนเซนเปิดเผยว่าเคยให้การสนับสนุนอดีตนายกรัฐมนตรีไทยนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในช่วงที่การเมืองของไทยอยู่ในภาวะวุ่นวายโดยระบุว่าบ้านพักของเขาในเมืองตาขมเมาจังหวัดกันดารมีห้องสองห้องที่เตรียมไว้เป็นพิเศษเพื่อรองรับอดีตผู้นำทั้งสองเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาเดินทางมาเยือนกัมพูชา นายฮุนเซนที่โพสต์ใน เฟซบุ๊ก Samdech Hun Sen of Cambodia วันนี้ ยี่สิบ มิถุนายน ว่าผมขอแสดงความยินดีอย่างสุดซึ้งต่อท่านสุดจักรหลวงตาสุดพระชาวจังหวัดบุรีรัมย์ที่ยุให้ทหารเขมรฆ่าชาวจังหวัดสุรินทร์ให้หมดซึ่งล่าสุดได้ขอไปอาศัยอยู่ในกัมพูชาซึ่งได้รับการต้อนรับจากนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตให้พำนักอยู่ในกัมพูชา ผมขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตและรัฐบาลกัมพูชาสำหรับความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อที่มีต่อท่านสุดจะนอกจากนี้ผมหวังว่านายกรัฐมนตรีจะยื่นคำร้องต่อพระมหากษัตริย์เพื่อพระราชทานสัญชาติกัมพูชาแก่ท่านสุดเพื่อที่ท่านจะได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะพลเมืองกัมพูชา ผมเชื่อมั่นว่ากรณีของท่านสุดจะไม่ก่อให้เกิดการหยุดชะงักในความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและไทยหรือถูกมองว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของไทยกัมพูชาจะไม่อนุญาตให้ท่านสุดสร้างการเคลื่อนไหวใดๆเพื่อต่อต้านไทยเช่นกัน นอกจากนี้กรณีของท่านสุดจะก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ผมและรัฐบาลกัมพูชาต่างให้การสนับสนุนอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณและยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเป็นบิดาและอาของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของประเทศไทย ในระหว่างการเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีไทยในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากวาระอย่างเป็นทางการแล้วเรายังมีงานเลี้ยงสังสรรค์ของครอบครัวซึ่งนายกรัฐมนตรีไทย อุ๊งอิ๊ง และสามีของเธอได้รับประทานอาหารค่ำที่บ้านพักของผม ก่อนออกเดินทางนายกรัฐมนตรีไทยได้ขอเข้าชมห้องที่พ่อและอาของเธอเคยพักบ้านของผมด้วยกันห้องไว้ให้พวกเขาสองห้องห้องหนึ่งมีชื่อว่าห้องทักษิณและอีกห้องหนึ่งชื่อว่าห้องยิ่งลักษณ์สามีของนายกรัฐมนตรีไทยได้ถ่ายภาพและวิดีโอของทั้งสองห้อง สายสัมพันธ์ที่จริงใจระหว่างเราสองครอบครัวมานานกว่า สามสิบ ปีถูกทำลายลงด้วยการรั่วไหลของการสนทนาทางโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่กัมพูชาซึ่งโกรธเคืองกับการดูหมิ่นผมและนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโดยอ้างว่าเราไม่เป็นมืออาชีพนายฮุนเซนระบุ